เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย แอดมินเจ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท กับรหัสที่มี rank อดีตสูงสุดเป็น Glorious Ruler กรอบโปรไฟล์เรืองแสงอีกมากกว่า สิบ กรอบ และยังมีสกินตำนานไม่ว่าจะเป็นคิริโตะอาซึนะ ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนครบบลีชครบลิงอีโวเวลห้า Dimension Breaker ทั้ง ไวโอ และเทวนัส รวมถึงสกินในตระกูลตรุษจีนไม่ว่าจะเป็นไฮยาเตะ Medical Skin หรือวูคอง Miracle และสกินอื่นๆในตระกูลตรุษจีนนั้น ครบแทบจะทุกตัว เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นหนึ่งใน ไอ ดี ที่น่าสนใจมากๆ อีกหนึ่งตัวจากช่องของเรา ถ้าคุณมีงบประมาณ สามหมื่น นิดๆ ผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่านี่คือหนึ่ง ไอ ดี ที่น่าสนใจเลยครับ ฮีโร่ครบ รูนครบ และของอย่างละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้น ไอ ดี นี้ฮีโร่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวครบหมด สกิน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด สกิน rank อดีต Glorious Ruler และ win rate เนี่ยสวยมากๆ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากการเล่นแค่ สามพัน เกมเท่านั้น นั่นแปลว่าถ้าคุณไปเล่นอีกไม่กี่เกมเนี่ย มันก็สามารถที่จะขยับขึ้นให้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้น สามพัน เกมไม่ใช่ตัวเลขที่เยอะ และยังเพียงพอที่จะสามารถทำสถิติให้สวยยิ่งกว่านี้ได้อีกครับ และกรอบโปรไฟล์เรืองแสงจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูครับ เริ่มที่ในส่วนของกรอบโปรไฟล์ มีในส่วนของกรอบโปรไฟล์ท้องทะเล กรอบโปรไฟล์สีแดงๆอันนี้ก็มีด้วย กรอบโปรไฟล์ Exoskeletal ในหัวชื่ออ่านโคตรยากนะครับ อันนี้กรอบที่สาม กรอบที่สี่เป็นกรอบเป็ดซัมเมอร์นะครับ กรอบที่ห้าก็เป็นกรอบ Cosmos Astral Walker ก็สกินทูเรนตุไอทูเรนสงกรานต์นะครับ ห้ากรอบแล้วนะครับ กรอบที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่เก้านี่ก็เป็นกรอบ Valor Pass จากช่วงฮาโลวีน กรอบที่สิบ กรอบ Moon Knight กรอบสิบเอ็ด Cyber Hacker แล้วก็ยังมีกรอบ Supreme Conqueror ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่จบนะ รู้สึกว่ามันจะยังมีพวกกรอบ Evo Wukong Food Monkey เวลห้าเนี่ยนะครับ ดันไว้มีไว้ให้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกรอบทั่วๆไปแล้วนะครับ กรอบโปรไฟล์ยอดฮิตอย่าง Valor Pass Season หก ไอ ดี นี้ก็ไม่วายที่จะมีไว้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญกรอบโปรไฟล์ที่หายากที่สุดมีมูลค่าแพงที่สุดอย่างกรอบโปรไฟล์เฮเลน ไอ ดี นี้มีให้คุณด้วยครับ แค่เฉพาะกรอบโปรไฟล์ที่ ไอ ดี นี้ลงทุนไว้ ผมว่าไปเติมเองก็น่าจะมีเฉียดเฉียดหมื่นได้เลยนะครับ เพราะบางกรอบไม่มีการันตีสุ่มจนกว่าจะได้ เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้ถือว่าคุ้มมากๆในด้านของกรอบโปรไฟล์ ไปดูกันต่อที่ฮีโร่และสกิน เริ่มกันที่ฮีโร่ครับ ไอ ดี นี้มีความชำนาญประมาณนี้เลยครับ ฮีโร่ที่มีความชำนาญนะครับ ก็ใครดูไม่ทันก็คือ stop ภาพ แล้วค่อยๆรับชมไปทีละแถวได้เลยนะครับ ต่อมาคือสกอร์แข่งขันมีการเล่นทั้งหมดตามนี้เลยครับ Carino Chase เคยเล่นไว้ตามนี้ครับ ภาพรวมในการเล่นแต่ละโหมดและจำนวนแมตช์ตามนี้ครับ ใครดูไม่ทัน stop นะครับ สกอร์ผู้เล่น หนึ่งร้อย คะแนนเต็มฉายาสมรภูมิติดระดับภูมิภาคในส่วนของนาคอสและที่เหลือก็เป็นระดับจังหวัดทั้ง เก้า ตัวนะครับแชมเปี้ยนชิพไม่เคยเล่นไว้ความสัมพันธ์ลบหรือเพิ่มได้ตามสะดวก ทีนี้มาดูกันต่อที่ฮีโร่และสกินฮีโร่พูดสั้นๆ ครบทุกตัวเหรียญในเกม แปดหมื่น เพียงพอที่จะซื้อฮีโร่ในอนาคตได้อีก สามถึงสี่ ตัว เพราะฉะนั้นครบไปยาวๆครับ สัตว์ถัดมาคือสกิน สามร้อย ไม่พอ สี่ร้อย กว่าเลยครับ ไอ ดี นี้ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด สกิน ถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆ และ ไอ ดี นี้จะมีสกินอะไรบ้างเดี๋ยวไล่กันตั้งแต่ตัวแรกที่เป็น Valor Pass ของ L'Oreal Winter Party เลื่อนลงมาก็จะมีสกิน Valor Pass Limited ต่างๆ อีกมากมาย แล้วก็สิ้นสุดสกินสุดท้ายที่มีแล้วอยู่ด้านบนเนี่ย ก็จะเป็น Limited ของ Rui นะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ สกินบางส่วนที่เรามีแล้วและปัจจุบันมีกิจกรรมรองรับอยู่เนี่ยมันจะไปเด้งด้านบน อย่างเช่นโอเมนตอนนี้มันมีกิจกรรม มันก็เลยไปเด้งด้านบน เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในสกินที่มีแล้ว Omen Dimension Breaker แล้วก็ เอ ซี สองพันยี่สิบเอ็ด Bright แล้วก็สกินอื่นๆอีกมากมายครับนี่คือสกินบางส่วนที่อยู่ด้านบน ทีนี้ไปดูกันต่อจากตัวถัดไปจนถึงตัวสุดท้าย ก็จะมีพวกสกินเรียวมะ อุลตร้าแมน มิราเคิลมอร์ทอส สกิน collab limited ต่างๆ มิราเคิลเรียวมะ เทอร์นิ่งสวาเลอร์สไตรค์ สโนว์เฟสติวัลของเกรกครับ เอสตีมลิงทอง มิราเคิลกิเลนสายฟ้านาคอส มิราเคิลลาสเขียว มิราเคิลวูคอง อย่างเมทัลลอร์ด อันนี้ก็เป็นสกินตัวจีน แล้วก็มี เอ ซี สองพันสิบแปด ของนาคอสครับสกิน limited สกิน supreme ต่างๆ อีกมากมาย Goddess of Luck ยีน่าวาเลนไทน์สกินเทวนาถเอลสุ Medical Skin ของเทวนาถอย่าง เอฟ อี อี เอ็กซ์ วัน Silver Wing มีด้วยครับ Miracle เอลสุ อาร์ พี แอล เอลสุ Dimension Breaker Anime เทลอนาสมีด้วยครับ แล้วก็ยังมี Limited อีกมากมายครับ ของซูก้า โอเมน บราวดัม เอนโซ แล้วก็มี Limited พิเศษอย่าง Astrid Diviner จากตรุษจีน และยังมี Limited Crack ชุดว่ายน้ำ Esteem Aram Miko Dark Side สกิน Limited ต่างๆ ก็ Days of Luck ทั้งของ Emily และของยีน่า มี Miracle ทูเรนหุ่นยนต์ และทูเรนกระบี่อย่าง Spellblade Master Medical Skin มีด้วยครับ พร้อมกับทูเรนทองอวกาศ Esteem Cosmos Solar Flare และยังมี Medical Skin Butterfly The Phoenix และก็สกินที่ต้องคลิกให้ดูนิดนึง เพราะมีเงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้เนื่องจากการ collab ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว อย่างอาซึนะจาก Sword Art วี หนึ่ง ครับ ได้ไปเลยจาก ไอ ดี นี้ และยังมี Miracle ของยอน Celestial Marksman สกิน Limited ต่างๆ อีกมากมาย Miracle Violet แต่งงาน Miracle Selfish Cybercore Toxic Sting ยังมีอีกเพียบครับ ROV ครบรอบ หนึ่ง ปีอย่าง Violet Cooler Blast และก็ Dimension Breaker อย่าง วาย โอ Anime วาย โอ Esteem มีด้วย แล้วก็มี Miracle Lippo หุ่นยนต์ครับ และยังมี skin ที่เรียกได้ว่าเป็น Medical ที่เข้ามาไม่นานนี้เอง เรียกได้ว่าเป็น Medical Skin ตัวล่าสุดก็ไม่ผิดครับสำหรับ skin Hayate Origin ครับ ก็เป็น skin ที่ rare และหายากที่สุดของ skin ตรุษจีน และก็เป็นหนึ่งใน skin ตำนานที่สวยมากๆอีกตัวนึงเลย ซึ่งไอดีนี้เจ้าของลงทุนไว้มีเรียบร้อยครับ มี Esteem L'Oreal Miracle Nadia แล้วก็ยังมี Limited กับ skin collab Halloween อีกมากมาย Esteem ไอริทอง Miracle ซานิส skin Bleach ลิโป้โครสกิอิจิโกะ เอ ซี สองพันสิบเจ็ด ซานิส Miracle ไฮยาเตะอวกาศไฮยาเตะมูนไลท์ skin RV X Bleach อย่างมูลาดคุจิกิเบียวกุยะ และ Miracle Celestial Space Bender มี Esteem มูราดทอง แล้วก็ยังมีในส่วนของ อาร์ พี แอล คิวเลนด้วยนะครับ Esteem ลิเลียนา skin ฟุตบอลคิวเลนลาวิลอวกาศ skin ลา คาเฟนี่นักเรียน แล้วก็ Richter Space Ronin Limited Kira Halloween Limited Sata Interstellar และก็อีกมากมายเลยครับ อันนี้ สอง skin ที่ต้องคลิกให้ดูครับคิริโตะ วี หนึ่ง ครับ จาก Sword Art วี หนึ่ง และคิริโตะ วี สอง จาก Sword Art วี สอง ครับ สอง skin นี้ประเมินค่าไม่ได้ครับ เพราะต่อให้คุณเพิ่งเล่นเริ่มเล่น ROV และขาด สอง skin นี้ มีเงินให้ตายก็หาไม่ได้ครับ ต้องหาซื้อ ไอ ดี อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าอยากได้ skin เหล่านี้ บอกเลยว่า ไอ ดี นี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ที่รองรับ สอง skin นี้ไว้ให้แล้ว และยังมีหนึ่งใน skin ที่มีมูลค่าการสุ่มที่แพงอันดับต้น ๆ ของเกมนี้ เพราะบางคน แปดพัน บาทยังไม่ได้ก็มีครับสำหรับ skin Blight Toshiro skin นี้เจ้าของลงทุนเติมไว้แล้ว และมีครบทั้งเซตไม่ว่าจะเป็น Bleach อิจิโกะมูหลาดคุจิกิเบียคุยะ และ skin เมื่อกี้นั่นเองครับ โอ้โห ผมกดออกหลุดไปเลย เอาใหม่เอาใหม่ ผมพาไปดูต่อจาก Bleach เลยแล้วกันนะครับ นิ้วลั่นครับคุณผู้ชมมันกดคลิกแล้วมันหลุดไปยาวๆเลยเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคเราถึง Bleach ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี skin ไทย อาร์ พี แอล อ้อยนะครับ Limited Darcy Florentino อวกาศ Last มวยไทย Miss อาร์ วี นะ Limited Skin กับ Ultimate Skin กับ Valor Pass Skin และ Legend Skin อีกเยอะอย่าง Ultimate L'Oreal นะครับ Prestige Nataya เนี่ยนะครับ แล้วก็มี Legend อีกมากมาย Ultimate ของยอน Legend ของ Alice Valor Pass ของ Krixi Evo Wukong เอ้ย Evo Cybercore ของ Narcos นะครับเวลห้า Ultimate Krixi Evo Butterfly เวลสาม แล้วก็ Limited Legend อีกมากมาย เอฟ เอ็ม วี พี ของฉี Limited ของไฮยาเตะ Legend ต่างๆ นะครับ บอกเลยว่าเพียบครับ Ultimate มาลอชหุ่นยนต์สงกรานต์ทูเรน Astral Walker คิวเลนอวกาศทั้งสองล่างเลยนะครับ และก็ยังมี Ultimate เทวนัสฟ็อกชายไมเดนและก็ยังมีอีกเยอะครับ ที่เป็น skin ระดับพิเศษพร้อมกับวูคองฟูดมังกี้ปั้นไว้ที่ Evo เวลห้าแล้วด้วยครับ และจบ skin สุดท้ายก็คือ Heroic ของ Lumber Magma นี่คือ skin ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบเอ็ด สกินจากตัวบนสุดไปจนถึงตัวสุดท้าย บอกเลยว่าโคตรอภิมหาคุ้มครับ กรอบโปรไฟล์กับสกินประมาณนี้เนี่ยยังไงก็เติมไปหลักแสนนะครับ ต่อมามาดูกันต่อที่รูนกันบ้างครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับสำหรับ ไอ ดี ของขนาดนี้ไม่มีทางที่เจ้าของจะปล่อยให้รูนไม่ครบนะครับ รูนใน ไอ ดี นี้จะสังเกตได้ว่า สิบ ทุกชิ้นและชิ้นส่วนรูนเหลือเกือบครึ่งล้านครับ สี่แสนเก้าหมื่น ชิ้น เพราะฉะนั้นเพียงพอที่จะซื้อรูนในอนาคตถ้ามีแบบใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ที่ตอบโจทย์ต่อการเล่นทุกตัวละคร เพราะมีรูนทุกสายในเกมนี้ครับ และต่อมาคือปรับแต่งเริ่มที่เอฟเฟกต์สังหารมี สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบหก ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วาร์ป สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วิ่งมี สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ ชิ้นครับ ส่วนอีโมจิมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด อันนะครับ ผมจะไม่ได้พาไปดูนะครับ รวมถึงในส่วนของท่าเต้นก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น detail พวกนั้นใครซื้อ ไอ ดี นี้ไปเข้าเช็คด้วยตนเองได้เลย ส่วนคลังของจะมีตราอัญเชิญสกินต่างๆ ที่สามารถเข้ามาดูและกดรับได้เลย บัตรเช่าสกิน พวกเอฟเฟกต์บางอัน อีโมจิบางอันเป็นแบบถาวรรอการกดรับอยู่ในคลังของ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปก็เข้ามาเช็คในคลังของและสามารถกดรับไอเทมหรือขายทิ้งตามสะดวก สองร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดในการสุ่มลอตเตอรี่คุณเอาไปเลยในส่วนนี้ เอาไปสุ่มเพื่อการันตีคริสตัลแดงอีก สอง เม็ดได้เลย แล้วก็มีกล่องกับชุดแต่งต่างๆ พร้อมท่าเต้นต่างๆที่รอการกดรับ และบัตรเปลี่ยนชื่ออีก เก้า ใบใช้จริงในการเปลี่ยน สิบ นั่นแปลว่าซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อแค่ใบเดียว จะเปลี่ยนได้ทันที แล้วก็คริสตัลแดงอีก สี่ เม็ด คุณพระคุณเจ้าคุณสามารถนำไปแลกสกิน Supreme ในอนาคตได้อีกสูงสุดถึง สี่ ตัวเม็ดละตัว และถ้าอนาคตมีการปรับเปลี่ยนให้สกิน Miracle หรือ Mythical สามารถเอาหินตรงนี้มาแลกได้ คุณก็แลกได้เลยตามนี้ครับ เพราะมีสำรองให้ถึง สี่ ชิ้นนั่นเองครับ และนี่คือของในคลังทั้งหมดครับ rank ปัจจุบันยังไม่ได้ทำการ re-season นะครับ เนื่องจาก ไอ ดี นี้เนี่ยก็ไม่ได้มีคนเล่นตลอดนะครับ ทุก ไอ ดี ผมซื้อขาดมาจากเจ้าของ เพราะฉะนั้นผมคือเจ้าของเพียงผู้เดียว และผมมี ไอ ดี ในมือ ห้าสิบ กว่า ไอ ดี ใครจะไปเล่นไหวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมี rank ที่ต่ำนิดนึง ใครก็ตามที่ซื้อไปต่อ ผมคิดว่าไม่น่าใช่เรื่องที่ยาก นะฮะอ่า rank จะอยู่ที่ระดับ Diamond ไอ วี ครับ และนี่คือทั้งหมดของ ไอ ดี ROV ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ใครก็ตามที่สนใจซื้อ ไอ ดี นี้คุณจะได้ข้อมูลของ ไอ ดี นี้ หัวจะรดเท้า ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยติดเฟซขายยกเฟซหรือเปล่า ติดเมลขายยกเมลหรือเปล่า เชื่อมอะไรก็ตามผมให้คุณทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาเรื่องของการกู้คืน หรือเรื่องของการโดนแบนย้อนหลัง ไม่มีเพราะผมตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ไอ ดี ที่ตอบโจทย์มากๆจากช่องของเราแนะนำเลยใครสนใจติดต่อมาสั่งซื้อด่วนๆเลยครับ ที่แฟนเพจ เจ เติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบมาให้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยครับ ขอจบการรีวิว ไอ ดี ROV ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิว ไอ ดี ครั้งถัดไปของช่องพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ